เพื่อนๆขามีความจริงหนึ่งอย่างที่บางคนรู้แล้วอาจจะตกใจ ก็คือว่าเราทุกคนกำลังดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ ทุกสิ่งที่เราได้มาค่ะ เราดึงดูดทั้งนั้น และหลายๆคนไปถามขวัญว่าพี่ขวัญแล้วทำไมได้ในสิ่งที่ไม่อยากได้ แต่สิ่งที่อยากได้ทำไมไม่ดึงดูดมา ในหนังสือหลายๆเล่มมาค่ะแม้กระทั่งเล่มนี้ที่ขวัญเพิ่ง โพสต์ไปเมื่อเช้าที่ว่าคุณเฮนตะเคน <laughs> คนญี่ปุ่นนะ เขียนไว้ ว่า เหมือนเขามีตัวอย่างคนหนึ่งเพื่อนเขาที่เป็นชาวญี่ปุ่นจะดึงดูดมาแต่ผู้ชายนิสัยไม่ดีนางจะมีเขาก็พูดแบบสไตล์เขาไม่ได้เป็นชุดแล้วแต่มันขำดีเขาพูดว่าผู้หญิงคนนี้เพื่อนเขาคนนี้จะสามารถดึงดูดได้มาแต่ผู้ชายนิสัยไม่ดีผู้ชายดีๆมีเป็นหมื่นเป็นพันไม่ดึงดูดดึงดูดมาแต่คนนิสัยไม่ดีเพราะว่าทุกครั้งที่ผู้ชายนิสัยไม่ดีทำไม่ดีกับเขาเขาจะตื่นเต้นเพราะฉะนั้นนะคะคนเขาก็บอกให้ฟังว่าเพื่อนเขาจะต้องไปทำการถ้าต้องการที่จะมีชีวิตคู่ที่แสนดีก็ต้องไปทำการปรับเขาเรียกเรื่องอะไรในใจอะไรอย่างเนี้ยค่ะเพราะผู้หญิงคนนี้จะดึงดูดมาแต่สิ่งไม่ดีดึงดูดมาแต่ได้แต่ของที่ไม่ดีแล้วคราวนี้ขวัญก็ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังต่อว่าไม่ใช่แค่ในกรณีนี้หลายๆครั้งเพื่อนๆเห็นไหมว่าพี่ขวัญทำไมวะทำไมหนูถึงดึงดูดแต่เรื่องไม่ดีเข้ามาขวัญจะบอกให้เลยค่ะเหตุผลเพราะ อะไรก็ตามที่เราให้พลังสิ่งนั้นมันจะเติบโตเพื่อนๆค่ะมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้เจอทุกเรื่อง เรื่องดีเรื่องร้ายเรื่องเฉยๆเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องไร้สาระเรื่องมีสาระ ช่องทางการเป็นทำเงินช่องทางเงินล้านช่องทางการเติบโตเจอคนดีเจอคนเลวเจอคนเหี้ยเจอมนุษย์เราทุกคนเจอบทเรียนเหมือนกันแต่คนเราแตกต่างกันเพราะ แต่ละคนให้พลังกับเรื่องอะไร วันวันหนึ่งคุณให้พลังกับเรื่องอะไร อะไรที่คุณคิดอยู่ในสมองคิดแล้วคิดอีกย้ำคิดย้ำทำย้ำคิดย้ำทำคุณกำลังให้พลังกับสิ่งเหล่านั้นถ้าเพื่อนๆคิดถึงสิ่งอะไรบ่อยๆนั่นแหละค่ะกำลังเอาพลังไปให้สิ่งเหล่านั้นเพื่อนๆนอกจากคิดและพูดอีกเนี่ยยิ่งมีพลังใหญ่เพราะว่าคิดแล้วก็พูดด้วยยิ่งออกมาเป็นการกระทำนั่นแหละค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆดูเพื่อนๆสำรวจตัวเองดู ไม่ต้องสำรวจอย่างอื่นสำรวจตัวเองดูว่าในหนึ่งวันสมมุตินะเราอยู่ของเราเฉยๆเลยในหนึ่งวันปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอทุกเหตุการณ์เสร็จปั๊บสมมุติเรากลับบ้านไปเจอลูกไปเจอแฟนไปเจอพ่อแม่ที่บ้าน เราเล่าอะไรเขาฟัง เราเล่าเรื่องดีเราเล่าเรื่องไม่ดีเราเล่าเรื่องโน่นนี่นั่นทั้งที่วันนั้นเราก็เจอในทุกๆเรื่อง24ชั่วโมงเราก็เจอทุกๆเรื่องแต่เราเลือกจับมาแต่เรื่องบางเรื่องมาเป็นประเด็นมาเล่ามาเมาส์มามอยเรื่องนั้นแหละค่ะเพื่อนๆประเด็นนั้นแหละค่ะที่ทำให้เรารู้จักตัวเองว่า ทำไมเรา ให้ พลังหรือว่าเรา เกียร์ออฟแม็กซัมเขาเรียกอะไรเนาะภาษาไทยเนี่ยเอ้ย เราไป โฟกัสไปจดจ่อไปสังเกตไปดูไป เอามาแต่เรื่องนี้อะไรอย่างเนี้ยค่ะ ยกตัวอย่างอะไรเดียอ้าวยกตัวอย่างร้านอาหารแล้วกันเบื่อยกตัวอย่างร้านนวดแล้ว <laughs> ทำมาทุกร้านแหละร้านอาหารร้านนวดยกตัวอย่างร้านอาหารแล้วกันอะร้านอาหารเนี่ยมีลูกค้าเข้ามาเยอะแยะมากมายลูกค้าโอ้ร้านอาหารลูกค้าเยอะมากร้านนวดลูกค้าไม่ค่อยเยอะเท่าร้านอาหารหรอก เพราะว่าร้านอาหารเขาลูกค้าเยอะ คราวนี้ปั๊บลูกค้าแต่ละวันก็แบบดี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 จู่ๆมีวันหนึ่งลูกค้ามีลูกค้าที่เราเรียกว่างี่เง่าแหละ โอ้ยไม่ได้ฉันสั่งอันนี้ฉันไม่เอาอันนั้นฉันไม่เอาอันนั้น ลองดูดิในครัวหรือว่าตัวเราเองอะพูดถึงแต่ลูกค้าคนนี้แหละพูดถึงแต่ลูกค้าคนนี้ไอ้ลูกค้าคนดีๆที่สั่งอะไรง่ายๆเราไม่ค่อยได้พูดถึงหรอก เพราะฉะนั้นค่ะนี่แหละ จริงๆแล้วมันคือธรรมชาติของสมองเราที่แบบว่าจะต้องระมัดระวังสิ่งที่มันแปลกปลอมเพื่อการอยู่รอดแต่จริงๆการที่เราจะรอดจริงๆเราจะต้องรู้ทันสมองเราจะต้องรู้ทันเขารู้ทันมันว่าเฮ้ยไม่ เราจะต้องไม่เกียร์ออฟแม็กซัมเราจะต้องไม่ไปโฟกัส ในอะไรที่มันไม่ดีลูกค้าไม่ดีคนไม่ดีเราไปต้องไปโฟกัสและเพื่อนๆจะสังเกตเห็นถ้าตอนนี้มีปัญหาว่าทำไมเนาะคบใครแต่ละคนมีแต่ผู้ชายนิสัยแบบนี้มีแต่ผู้ชายเจ้าชู้เข้ามาหาหรือว่ามีแต่ผู้ชายตีเมียหรือมีแต่ผู้ชายขี้เหล้า เราไปให้พลังหรือเปล่าต่อไปนี้ไม่ต้องให้พลังไม่ต้องไปพูดถึงไม่ต้องไปโน่นนี่นั่น ขวัญมีลูกค้าคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเก่งมากที่ย้ายมาทำงานเดนมาร์กเป็นทำ financial ทำบริษัท ดังของเดนมาร์กเลยแหละนางก็มาให้ขวัญนวดแล้วนางก็โอ้ยขวัญเนี่ยฉันน่ะนะทำไมเจอคนเดนมาร์ก blah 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 ขวัญก็บอกว่าอยากเลิกเจอคนกลุ่มนี้ไหมเขาบอกเอออยากเลิกทำไมอ่ะขวัญบอกว่า ignore ซะ ignore ก็คือเพิกเฉยซะ เพิกเฉยกับคนกลุ่มนี้ที่เข้ามาเธอจะได้ไม่ดึงดูดแล้วขวัญรู้ว่าคนกลุ่มนี้คนกลุ่มมีตังค์อ่ะเพื่อนๆคนกลุ่มมีเงินมีทองก็ไม่ได้แค่มีงานทำอย่างเดียวนะเพื่อนเขามี mindset เขาปรับ mindset เขามีความมองโลกในแง่บวกหรือปรับ mindset ในแง่บวกในระดับใหญ่ๆเขาบอกเออจริงขวัญจริงจริงจริงขอบคุณมากขอบคุณมากที่เตือนสติเห็นไหมเขาก็รู้แล้วว่าเราอยู่ในการคุยภาษาเดียวกับเขารู้เรื่องคือคุยภาษา mindset มีอีกคนนึงเป็นผู้ชายมีอายุแล้วล่ะ มีผู้ชายคนนึงมีอายุแล้วขวัญ ร่างกายฉันมีอะไรไหมมีปัญหาอะไรไหมอายุ63แล้วก็เริ่มตื่นตระหนกตกใจแล้วฉันร่างกายของฉันที่เธอเห็นนะที่เธอนวดลูกค้ามาหลายคนน่ะร่างกายฉันแย่กว่าคนอื่นไหมขวัญก็เห็นว่าแล้วว่านาง วิตกจริตขวัญก็บอกเขาว่าเดวิดฉันแนะนำนะถ้าหากเธอเริ่มรู้สึกว่าร่างกายของเธอไม่โอเคและเธอกังวลจริงๆนะ รีบไปหาหมอให้หมอตรวจ ให้หมอตรวจเพื่อจะได้รู้ว่าเป็นสาเหตุจากอะไร ถ้าสมมุติว่าหมอตรวจไม่มีอะไร เธอก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะว่าตราบใดที่เธอยังตกใจยังกังวลยังวิตกกังวลน่ะฉันกลัวเธอจะดึงดูดสิ่งไม่ดี โรคไม่ดีเข้ามาในร่างกายนะก็จริงว่ะขวัญจริงจริงจริงขอบคุณที่เตือนสติ แล้วขวัญก็บอกนางว่าจะไม่ต้องกลัว ร่างกายเธอกล้ามเนื้อเธอ แข็งเหมือนคนอื่นเหมือนชาวบ้านเขาไม่ได้มากไปกว่าชาวบ้านมีคนที่เยอะกว่าเธออีกตั้งเยอะแยะ เพราะฉะนั้นสบายใจได้ เพราะฉะนั้นค่ะเพื่อนๆค่ะ การที่เพื่อนๆให้พลังอะไร การที่เพื่อนๆระมัดระวังให้พลังอะไรเยอะๆ สิ่งนั้นล่ะค่ะมันจะมา เพราะฉะนั้น เอาจริตแบบเนี้ยไปดึงดูดสิ่งดีๆ เช่น อยากได้แฟนดีๆใช่ไหม เพิกเฉยซะกับผู้ชายนิสัยไม่ดี ผู้ชายคนไหนดีๆ หรือไปหาในอินเทอร์เน็ตก็ได้ อยากได้หน้าตาแบบนี้ อยากได้นิสัยแบบนี้ อยากได้ดารานิสัยแบบนี้ หาดาราไทยไม่ได้หาดาราฝรั่งก็ได้ แล้วก็เวลาสมมุติจะพูดถึงเวลาได้ยินคนอื่นที่พูดถึงผู้ชาย พูดถึงสามีไม่ดี คุณก็ เขาไม่ได้บอกคุณปิดหูแล้วคุณปิดไม่ได้หรอก <laughs> แล้วคุณก็บอกว่าไม่พูดไม่พูดไม่ เวลาเขาเล่าให้คุณฟังอ่ะ คุณเอาสมองไปจินตนาการดิ นะแฟนในอนาคตของฉันเหมือนพี่แบดพีทนะ หรือไม่ตอนนี้ใครมีแฟนดีๆอยู่แล้วอะ คิดในใจไม่ต้องพูดกับเขา ดีจังเลยแฟนฉันนิสัยดี ดีจังเลยแฟนฉันน่ารัก ดีจังเลยที่แฟนฉันไม่เป็นแบบนั้น เราจะต้องบอกจิตตัวเอง ถ้าคุณปล่อยให้จิตว่างๆนะเพื่อนๆ ถ้าคุณปล่อยให้จิตว่างๆ เวลาเพื่อนใครเล่าอะไรไม่ดีเข้ามาน่ะ เพื่อนๆเอ้ย เพื่อนๆน่ะ จิตว่างอ่ะเข้าไปในจิตเลย แต่ปัญหาของเราไม่ใช่เพื่อนเล่าอะไรไม่ดี เปิด YouTube ไปดูแต่ของไม่ดี ทั้งๆที่เราเลือกได้ที่จะปัดมันทิ้งซะ เพื่อนๆค่ะ ถ้าหากว่า YouTube เพื่อนๆระมัดระวังได้ ก็จงระมัดระวังอย่าเสพข่าวร้าย แต่ถ้าหากว่าเวลาคนมาพูดอะไรแล้วเพื่อนๆระมัดระวังไม่ได้ ให้บอกตัวเอง ให้คิดในใจกับตัวเอง บอกตัวเองให้สมองมันคิดแต่เรื่องดีๆ เพื่อมันจะได้อิกนอร์ เพิกเฉยกับสิ่งที่คนนั้นเขาเล่าไม่ดีให้ฟัง เพื่อนๆเชื่อขวัญ คนที่เขาเล่าเรื่องไม่ดีให้ฟัง เราไม่อืออห่อหมก รับรองไม่เกิน3ครั้งเขาก็ไม่อยากเล่าให้เราฟังแล้ว ไม่สนุก แต่การที่คนมาเล่าให้เราฟังบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆขวัญถึงได้บอกอย่าไปโทษคนอื่น เราเองหรือเปล่าที่ชอบเรื่องพวกนี้ เพราะฉะนั้นอยากให้พลังงานเราเปลี่ยน อยากให้พัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น อยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ว่ะพี่ขวัญ เอาวิธีการของขวัญไปใช้นะคะ เวลาใครมาเล่ามานินทาอะไร ไม่เออไม่อไม่หอมไม่หมกไม่ต่อยอด ไม่ไป เอออหอมหมกไม่ไปซ้ำไม่ไปอะไรต่อ เขาไม่สนุกหรอกเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาก็ไม่เล่าให้มึงฟังแล้ว ขวัญเนี่ยไม่มีใครมาเล่าเรื่องไม่ดีให้ฟังหรอก เพราะว่าเขารู้ว่าไม่สนุก แล้วเนี่ยยิ่งขวัญประกาศตัวใน Facebook ขวัญยิ่งทำคลิปแบบเนี้ยเขารู้ว่าอย่าไปเล่าเรื่องไม่ดีให้พี่ขวัญฟังเลย <laughs> มันก็สบายเราไปอีก ไม่ต้องอย่างอื่นแม้กระทั่งแฟนขวัญก็รู้ เวลาเขาเล่าเรื่องไม่ดีเนี่ยขวัญก็แบบเฉยๆไม่นั่นไม่โน่นนี่นั่นเพิกเฉยเขาก็รู้แล้วอุ๊ฟ ไม่ต้องเล่าให้ขวัญฟังและในบรรยากาศในบ้านก็ไม่มีพอบรรยากาศในบ้านไม่มีก็บรรยากาศดีขึ้นโอ้อยู่กับเธอแล้วชีวิตมันดีขึ้น ไปอีก <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆเม้าท์มอยหอมปากหอมคอสุขสันต์วัน påske นะคะอีสเตอร์นะคะใกล้แล้วแต่ช่วงนี้เด็กๆปิดเทอมเพราะฉะนั้นนี่ค่ะ ต้อง หนีงานมาอยู่กับลูก <laughs> สามีให้ทำงานอยู่นอกบ้านเราหนาวเราก็เลยแอบหนีกันมาอยู่กันตรงนี้ <laughs> ไปแล้วค่ะสวัสดีวันอีสเตอร์ค่ะพาขวัญค่ะ